ในคดีบางคดีที่มันเป็นคดีระดับประเทศ แต่เรารู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรมเอาผิดคนที่ทำผิด ระดับประเทศเนี่ยไม่ได้ ประชาชนเขารู้สึกว่าเสื่อมกับความศรัทธาในเรื่องนี้ จนถึงขั้นต้องมาพูดคุยกันว่าต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ไม่ใช่ประชาชนไทยอย่างเดียวครับ ต่างประเทศเขาก็เสื่อมกับเรา
โอ้
ถ้ากระทำความผิดแล้วถูกศาลตัดสินแล้วไม่ต้องเดินเข้าเรือนจำเลยเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนี้นะครับ
อืม